จากนี้มาดูเที่ยวที่เจ็ดท่านผู้ชม เที่ยวที่เจ็ดนั้นเป็นเรือสายเอ เป็นหน้าที่ของร่องน้ำสีแดง เป็นเรือเทพศิริหงษ์ทอง เจอเรือขวัญใจคำไหลร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้มาดูสิว่าพี่น้องจากเมืองอุบลเจอกับพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษในนามของขวัญใจคำไหลพี่น้องจากบ้านหนองกก ตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลครับจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน วันนี้ต้องโคจรมาพบกับเทพศิริหงษ์ทองเรือดีเรือดังเรือสั่งพี่น้องจากดงบังหนองบ่อ อุบลราชธานีในนามของเทพศิริหงษ์ทอง เอาละครับเที่ยวนี้ ดูฟอร์ม ดูเกรด ดูฝีพายแล้วน่าจะใกล้เคียงกันแล้วครับคู่นี้ ขวัญใจคำไหลพี่น้องจากหนองกกเทพศิริหงษ์ทองพี่น้องจากบ้านดงบังครับพี่น้องครับ
ออก มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้ไม่จะเป็นตัวเต็งหรือว่าตัวถึงของสนามใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเหลือเหลืองเถิงใจกับสองผู้ยิ่งใหญ่ใส่กันมาบูกันแหลกลานบาหรือไทยที่เที่ยวว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่และเที่ยวนี้ใครจะเก็บสามคะแนนไปก่อนกันมาดูเรื่องนี้ที่เป็นธรรมดาครับปีน้ำว่าพี่น้องไอ้คำไหลคำไหลเกิดเทพศิริหงษ์ของน้องพี่ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครใส่กันมาจ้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 าเล่นเอากุ้งปลาพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลบเข้าฟังเสียงพนักสนับสนุนไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างบีต่างคนขยี้บีกันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวละจ้า
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ววะหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบเสนอเสนอใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิดเลยทีเดียวจับตาดูทีนี้ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างพี่หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูนี่ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วคุยกันไม่ลงตัวแล้วตามกระชอกออกทางขอไม่รีไม่รอแล้วใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
ก็ถือว่าต่างคนต่างไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นขวัญใจคำไหลเทพศิริหงษ์ทองแม่จะยอมแพ้กันง่ายๆเสียดายเสียดายฟอร์มเอาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มบี้กันมาไม่ธรรมดาทั้งคู่แล้วเอาแล้วว่ายังไงร่องน้ำสีน้ำเงินเผชิญหน้ากันเที่ยวนี้เริ่มขยับนิดๆเริ่มขยับมาหน่อยต่อยขึ้นมาพยายามขึ้นมาพยายามขึ้นมาเรื่อยพยายามขึ้นมาเรื่อยแต่ทันหรือไม่ทันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาแล้วใส่กันมาแบบเข้มๆแล้วจ้า
เอาละครับเที่ยวนี้พี่น้องจากจังหวัดอุบลเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบและนางโมเทพศิริหงษ์ทองน้องพี่พี่น้องจากบ้านดงบอกว่าพยายามฉีกตรงนี้ออกมาเที่ยวนี้ข้าขอกันแล้วกันนะบอกว่าคำไหลคำไหลว่ายังไงเอาถ้าแต่ถ้าขอเที่ยวนี้ก็ลองใส่กันดูสักตั้งเถอะนะประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็เริ่มสับเริ่มหนีเริ่มบีกันมาแล้วทั้งสองแล้วก็ปล่อยให้เรือไหล
ลุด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 
ปล่อยให้เรือไหล
ลุดลุดลุด
ปล่อยให้เรือไหล
ลุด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 
และสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
ครับสำหรับเรือคู่ที่เจ็ดนะครับ ระหว่างขวัญใจคำไหล พบกับเทพศิริหงษ์ทองนะครับ ผลการแข่งขันล่องน้ำแดงเทพศิริหงษ์ทองนะครับ เป็นผู้เข้าเส้นชัยนะครับ